หลายคนอาจจะเข้าใจว่า เอ้ย ทำไมอยู่ดีๆ เขาถึงบอกเลิก เขามีเหตุผลอะไรที่จะมาเลิกเรา หรือว่าจบความสัมพันธ์ไป ซึ่งเรามาฟังเหตุผลกันค่ะว่า บางทีคนที่เลิกกับเรา เขาอาจจะกำลังรู้สึกแบบนี้ก็ได้ ข้อแรกเลย เขาอาจจะหมดใจกับเราไปนานแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ดูไม่ได้ใส่ใจว่า เฮ้ย พฤติกรรมที่เขาแสดงออกแบบนี้นะ เขาบอกโดยในๆจากการแสดงของเขาว่า ฉันหมดรักเธอแล้วอ่ะ ฉันหมดใจกับเธอไปแล้ว แต่เธอยังไม่เข้าใจ ยังเข้าใจว่า เออ เขาก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนเดิม ในเรื่องของความรักนะคะ มันคืออารมณ์ การที่มันสะสมสะสมเยอะๆในเรื่องของปัญหา มันเป็นทางที่ไม่ดี ทางที่ไม่เวิร์ก ดังนั้นการที่คุณชะล่าใจ การที่คุณไม่เอ๊ะ การที่คุณไม่สังเกต หรือการที่คุณไม่ปรับตัว หรือการที่คุณไม่เข้าใจอ่ะ มันเป็นภัยที่ร้ายแรงสำหรับคุณมาก ถ้าสมมุติว่าคุณรักใครคนนึงมากๆ แล้วคุณก็คิดว่าเขาจะอยู่กับคุณตลอดไป มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น โอเคไหม ข้อที่สองคือเขาเจอบางคนที่คิดว่าเติมเต็มมากกว่าคุณ คุณต้องเข้าใจเนาะ มนุษย์คือสัตว์สังคม มันมีการสื่อสาร มีการติดต่อกับใครต่อใครเยอะแยะมากมาย ต่อให้วันนี้เราจะมีแฟนเราจะมีคู่ แต่เราก็ไม่ได้ตัวติดกับแฟนอยู่ตลอดเวลา แฟนเราอาจจะทำงานมีหน้าที่มีการไปเจอคนอื่นๆ ข้างนอกไม่ใช่แค่เราก็มี ถูกไหมคะ ดังนั้นเวลาที่เขาอาจจะรู้สึกไม่สบายใจอยู่แล้วกับครอบครัว แล้วเขาไปเจอคนข้างนอกอ่ะ เขารู้สึกว่ามันเติมเต็มมากกว่า มันเข้าใจเขามากกว่า แล้วมันตอบโจทย์กับเขามากกว่า วันหนึ่งเขาอาจจะเลือกไปแบบนั้นก็ได้ ซึ่งปัญหามันก็เกิดจากปัญหาในครอบครัวก่อน จึงทำให้เขาตัดสินใจแบบนั้น ดังนั้นอ่ะ การที่คุณชะล่าใจ การที่คุณไม่ทันสังเกตว่ามันแฟนของคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณอาจจะหยุดไว้ไม่อยู่ก็ได้ โอเคไหม ข้อที่สามคืออยากไปใช้ชีวิตโดยไม่ต้องมีความรับผิดชอบใคร บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันแบกทุกอย่างมาทั้งชีวิตแล้วฉันเหนื่อยฉันแบบ อยากทำอะไรเพื่อตัวฉันเองบ้าง อาจจะเจอในวิกฤตวัยกลางคนนะ ถ้าสมมติว่าทุกอย่างมันแบบ สร้างมาทั้งหมดแล้วอะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วฉันทำแบบนี้ฉันเหนื่อยเพื่ออะไรอะ ทำไมฉันไม่ตอบโจทย์ให้กับชีวิตฉัน แบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่โค้ชเชมกล่าวมาเนาะ มันมีวิธีแก้ การที่คุณปล่อยปล่อยไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ใส่ใจอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นโดยการที่เขาบอกเลิกคุณโดยไม่รู้ตัว ไอ้ความใส่ใจทีละนิดทีละนิดเนี่ยค่ะ มันคือบ่อเกิดแห่งความรัก แต่ถ้าคุณละเลย คุณคิดว่ามันก็เป็นปกติ กี่ปีกี่ปีก็อยู่กันก็เป็นปกติก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร แต่สำหรับบางคนคือมันไม่ใช่ มันสะสมแล้วเขาอาจจะคิดอยู่ในใจก็ได้ ดังนั้นคุณต้องสังเกตพฤติกรรมเนาะ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วแก้มันซะ วิธีแก้อยู่ในคอร์สออนไลน์จิตวิทยาเกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ ตรงนั้นจะสอนลึกมากๆเลยที่ลงในหลักจิตวิทยา คุณจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยพฤติกรรมแบบนี้คำพูดแบบนี้ ลักษณะท่าทางแบบนี้ การกระทำแบบนี้ มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ดังนั้นมันสามารถทำให้เราแก้ขึ้นได้ ได้เร็วมากขึ้น แล้วตัวเราจะทำยังไงให้มันเป็นที่แบบ มีเสน่ห์ เราก็จะสามารถที่จะพัฒนาเราได้เนาะ โค้ชเชมให้ราคา Early Bird สิบ ท่านแรกนะคะ ราคาอยู่หน้าจอเลย ติดต่อสอบถามโค้ชเชมเข้ามาได้เลย ใครอยากเรียนแล้วพัฒนาตรงนี้ รับรองว่าชีวิตคุณจะดีมากๆเลย ดีมากๆแล้วก็ไม่กลับไปวนลูปแบบเดิมซ้ำๆนั่นเองค่ะ